สวัสดีค่ะสุขุสุคนจ้า มื้อนี้กะ สิไปเลาะเบิ่งเห็ดจ้ะไปหาเบิ่งเห็ดก่อน พอดีหาหน่อไม้ได้ส่วนหนึ่งพร้อมกะสิเลาะเบิ่งหน่อไม้ตามห้วยนี่ละจ้ะ ฝนตกมื้อสองสามมื้อที่แล้วฝนมาแห้งขนาดเลยจ้ะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบหกมีนาหกสี่เด้อจ้ะไปไปหาเห็ดไปหาหน่อไม้นำกันจ้าว่ามันสิออกบ่ ไปจ้า เห็ดอีกดอกหนึ่งจ้า อุ้ยมีสองดอกคุณ ดอกน้อยๆเอาดอกนี้ก่อน กำลังสวยเลยจ้ะ นี่จ้ะ ดอกนี้มันเข้าสูนเลย นะคะ ดอกเล็ก ดอกน้อย ปลูกแวะไม่ใช่ไม่เห็นกะ แล้วไปเนาะ นี่ ออกยาวเลย อืม คักเลยจ้ะ นี่ เป็นตะแกรงแสบขนาดเลย โอ้ยยังอ่อนๆอยู่เลยเด้อจ้า น้ำมาหลายบัดนี้ <laughs> ได้แล้ว ว้าว คักขนาด นี่เลย เบลอเลยค่ะ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เอาเลย ถ้ามันอยู่ไกลนะ จะเอาเสียมซับเด้อจ้ะ แต่ถ้าอยู่ใกล้อ่ะก็จะเอามีดแทน เพราะว่า กันพลาดเจ้าของจ้ะ เจ้าของซับพลาดตลอดจ้ะ มันบ่แม่นคือผู้อื่นเขา หนามมันคมนะได้จ้ะ ไผ่อันนี้นะ โอ้ยได้แล้วค่ะ โอ้ยสองหน่อ เบลอเลยเอา โอ้ โอ้ยอันนึงปัญญาวล่ะ เดี๋ยวจะเอาเสียมซับเข้าไปเอาอันนั้น โอ้ย หนามหลายกระดอก นี่ ว้าวได้แล้ว ทุกคนหน่อไม้ยาวปลาแล้วนี่นี่ อีกหน่อหนึ่งอยู่พุ่นจ้าผู้ผู้ผู้ อุ้ย ได้กินหน่อไม้แกงหน่อไม้แล้ววันนี้ นี่ เก็บกันด้วยจ้ะเก็บยากอยู่เด้อนี่นะ ยากยากอยู่เด้อ เอ้ย มันอยากแก่แล้วเนาะ ภาพก็สั่นๆหน่อยนะจ๊ะ เอาละ ยามนี้หน่อไม้มันอืดได้ แนวใดก็แซ่บหมดแล้วยามนี้ อืมได้แล้วค่ะเหลือหน่อนึงยังเหลืออีกหน่อหนึ่งจ้ะยังบ่ได้ไปเอาอยู่ทางพุ้น ก่อใกล้ๆเถียงเจ้าของนี่แหละใกล้เฮือนเจ้าของนี่แหละจ้ะ น้ำมันจนท่วมเลย มันท่วมมันก็บ่ตายก่อเนี่ย มันเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าค่ะ น้ำก็หลายหลาย เอ้ยเพิ่นว่าเอ็ดหน่อไม้ส้มแซ่บ ยามมันอึดก็แกงแซ่บคือกันเด้ หน่อไม้ เอ้ามันคือเหนียวแท้บัดนี้ อุ้ย เอาไปหักง่ายๆเด้อเราก็ได้ ย่านกายลงน้ำนี่แหละ นี่ เอ้ยได้แล้ว หน่อหนึ่งจ้ะยาวแล้ว โอ้ อึ๊บ จะเอามาอย่างไรวะ อึ๊บ หนามหลาย หนามก็เกาะหน้า ต้อง ใช้ ได้แล้ว มาแล้วจ้า อึ๊บ อุ้ย นี่เลย <laughs> ยาวขนาด อ่อนๆเลยจ้ะ อุ้ย มื้อนี้วันที่ยี่สิบหกมีนาเลยจ้ะ นี่ ยี่สิบหกมีนาหกสี่นะคะ หาได้จ้ะ หาสามกอจ้ะ นี่ กระเพชรอันหนึ่ง โอ้ย ส่ำนี้ก็เหลือกินเลยจ้า ได้แกงหม้อใหญ่ๆเลย ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสำหรับการรับชม ขอบคุณหลายๆค่ะ กับการติชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกการกดถูกใจกดแชร์ด้วยจ้า ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะจ้า บ่คิดว่าสิได้หน่อไม้หลายปานนี้เด้อนี่จ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ